วันนี้พี่
ไม่ต้องแล้วแต่พอแล้ว
สวย
สัมภาษณ์แล้วไม่ใช่ครับ
ขอรูปหนึ่ง
ให้สัมภาษณ์ไปแล้วไม่ใช่ สัมภาษณ์ไปแล้ว สอบคำให้การของน้องเขานะครับ พอหลังจากนั้นแล้ว ถ้าท่านจะสัมภาษณ์เดี๋ยวน้องเขาจะให้สัมภาษณ์ข้างนอกสั้นๆที่ที่สามารถพูดได้แล้วหลังจากนั้นก็ ก็เขาจะเดินทางกลับแต่ขอว่าวันนี้อินเสิร์ตภาพก่อนเดี๋ยวใช้เวลาสักครู่ในการสอบคำให้การนะครับแล้วจากนั้นก็ หลังจากก่อนเดินทางกลับก็จะให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นในห้องนี้หรือออกไปข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นผมผมขอท่านอินเสิร์ตเสร็จแล้วขอความกรุณานิดนึงเพื่อจะให้พนักงานสอบสวนสอบบันทึกคำให้การนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับถ้างั้นนะครับ ยังไม่ได้ครับเพราะยังไม่สอบ เดี๋ยวพอสอบเสร็จแล้วสัมภาษณ์ได้นะครับ ไม่นานครับไม่นานสักครู่เดียวครับ